รถไฟฟ้าม่วงใต้ การต่อสู้สำหรับสัญญาจ้างที่น่าตื่นตาตื่นใจ รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.กำลังเตรียมเจรจาสัญญาจ้างกับ BEM ในปี 2569 สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายม่วงใต้โครงการนี้เชื่อมต่อระหว่างสถานีเตาปูนและราชบูรณะ ซึ่งการก่อสร้างได้คืบหน้าถึง 65% และ BEM กำลังจะเข้ามาเพื่อดูแลการดำเนินงาน แต่ที่น่าสนใจคือการเจรจาสัญญาจ้างนี้ ซึ่งคาดว่าจะเป็นระยะเวลา 25-30 ปี นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่สำหรับ BEM ที่เคยเป็นผู้ให้บริการสายสีม่วงเดิม แต่ตอนนี้กำลังจะเป็นผู้ดูแลโครงการรถไฟฟ้าสายใหม่ และนี่คือส่วนที่ส่วนมากคนอาจพลาดรฟม.กำลังพิจารณาการลงทุนร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชน PPP ในรูปแบบ Growth Cost โดยภาครัฐจะกำหนดนโยบายและควบคุมค่าโดยสารในขณะที่เอกชนจะลงทุนก่อสร้างและดูแลระบบนี้เป็นแนวทางที่น่าสนใจในการพัฒนาการขนส่งสาธารณะ แต่ที่น่าสนใจมากกว่าคือการเจรจาสัญญาจ้างนี้อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่สำหรับ BEM และอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าในประเทศไทย การเป็นผู้ดูแลโครงการรถไฟฟ้าสายใหม่นี้อาจเปิดโอกาสใหม่ๆ และการลงทุนร่วมกันกับภาครัฐอาจเป็นแนวทางใหม่ในการพัฒนาการขนส่งในอนาคต ข้อคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไร คุณคิดว่าการลงทุนร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชนจะนำไปสู่การพัฒนาการขนส่งที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นไหม อนุญาตให้เราทราบความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น